สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบปัญหานะครับสำหรับคนที่ติดปัญหาชอบไล่ราคาหุ้นนะครับ ชอบไล่ราคาหุ้น เคยเป็นกันไหมครับ เคยเป็นกันไหม คือแบบ เฮ้ย หุ้นตัวนี้ อาจจะอาจจะได้ยินมาจากคนอื่นหรือว่าอาจอาจจะได้มาจากกลุ่มเพจ Facebook ที่เราเข้าเข้าไปเป็นสมาชิกอะไรเงี้ยนะ อาจจะได้มาจากคนที่เรารู้จักแล้วเขาสนิทแล้วเขาได้หุ้นตัวนี้มานะครับ เขาบอกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ดี หุ้นตัวนี้เด็ด หุ้นตัวนี้เจ๋งใช่ปะนะครับ แล้วเราก็เออว่ะ เราก็ไปศึกษา บางคนก็ไปศึกษานะเออทำไมเขาถึงบอกว่าดีว่าเด็ดว่าเจ๋ง บางคนก็ไปดูงบ บางคนก็ไม่ได้ดูงบ บางคนก็ดูกราฟเป็น บางคนก็ไม่ได้ดูกราฟแบบเนี้ย แต่ว่าก็เข้าไปคราวนี้ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ประเด็นคือสำหรับคนที่ไม่มีอะไรอ้างอิงอ่ะ มันได้กำไรมาง่ายๆอ่ะ มันก็จะแบบ เออ เฮ้ย มัน มันง่ายดีเว้ย แต่ประเด็นคือ เราจะออกเร็ว ถูกไหม พอได้ปุ๊บเฮ้ย เขาว่าดีเว้ย เราจะออกเร็วเลย เข้าไปสักพักปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพราะ เพราะถ้าหุ้น ถ้าหุ้นมัน ถ้าหุ้นมันซิ่งอ่ะ ถ้าหุ้น หุ้นมันซิ่งอ่ะ มันจะวิ่งเร็วถูกปะนะครับ มันจะวิ่งเร็วมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถือไม่ ไม่ ไม่นาน ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย คำถามคือ คนส่วนมากอะครับ กว่าจะได้ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือตั้งนานถูกปะ ถือตั้งนาน แต่ว่า แต่ว่าที่แบบไม่ ไม่ ไม่นับที่ว่า ถือแป๊บเดียวโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ โดน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นับนะ <laughs> เออ เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย เหมือนช่วงเนี้ย เฮ้ย มันถือแป๊บเดียวเนี่ย ไล่ราคา เห็นไหม กราฟมันมาแบบ เนี่ย ถือแป๊บเดียว ปุ๊บ วิ่ง เฮ้ย เนี่ย เราขายก่อน ขายก่อน ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ พอขายเสร็จปุ๊บ อ้าว วิ่งต่อ วิ่งต่อแบบเนี้ย เหมือนในกราฟเนี่ย ทำไง อ้าว วิ่งต่อ เอ้ย ถือ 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 วิ่งต่อ เห็นไหม วิ่งต่อเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าราคามันไปต่อ หรือว่าราคามันนิ่งๆแบบนี้ เราขาย ใช่ปะ พอขายเสร็จปุ๊บ อ้าวเฮ้ย มันไปต่อ เราก็เจ็บใจแบบเนี้ยเห็นไหม แบบเนี้ย ไปต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามตามเลยตามอ้าวโดน โดนเริ่มใจแป้ว โดนทิ้งเริ่มใจแป้ว ปุ๊บ เฮ้ยเอ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันเขียวมาแล้ว เนี่ยแบบเนี้ย คือเราจะลุ้นเหมือนกับ อะดรีนาลีนเราจะหลั่งตลอดเวลา เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่มี สิ่งที่เขาเรียกว่า จุดอ้างอิง ในการซื้อขาย นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ติดปัญหาการ ไล่ราคาเนี่ย ติดปัญหาการไล่ราคาเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า เราจะซื้อ จะขาย ด้วยอะไร ในที่นี้ผมตัด พื้นฐานเอาไปก่อนเลยนะ ผมคุยเฉพาะเรื่องกราฟเนี่ยไปกราฟไปแล้วไปแล้วซื้อต่อนี่มันต้องซื้อต่อ ซื้อต่อโดนแบบนี้โดนทิ้งแล้วเนี่ย สีแดงๆแบบนี้เห็นไหม จุดสังเกตคือ ถ้าเขาจะทิ้งนะครับ ถ้าเขาจะทิ้งเนี่ย มันจะเป็นแดงใหญ่ๆแบบนี้ แดงใหญ่ๆ เห็นไหมสีเขียวมาแล้วก็แดงใหญ่ๆนะครับ สีเขียวมาแล้วก็แดงใหญ่ๆแบบนี้ นะ เหมือนที่แท่งนี้ เหมือนที่แท่งนี้ เห็นปะ แดงใหญ่ๆแบบเนี้ย เขา จะทิ้งหุ้น นะครับ จุดสังเกตนะจุดสังเกตนะ ถ้าขึ้นมาปึ้ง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  แล้วแบบพลิกกลับเป็นแดงใหญ่ๆ เขาจะทิ้งละ เนี่ยแบบเนี้ย นี่ครับ นะ เห็นไหม แบบตรงจุดนี้จุดนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลย นะครับเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้อันนี้ก็คือวิธีหนึ่งที่เราสังเกตได้ว่า เออว่ะเขาเขาทิ้งแล้ว นะครับ เราทิ้งแล้ว ประมาณเนี้ย คุณก็ต้องไปจำแพทเทิร์นที่ว่าเออ ส่วนมากอะหุ้นที่มัน วิ่งแรงๆแล้วมัน แล้วมัน อยู่ดีก็ตบลงมา คุณต้องไปรู้ว่าแพทเทิร์น กลับตัวจากขึ้นเป็นลงอะ เจอแบบไหน บ่อยที่สุด นะครับเจอแบบไหนบ่อยที่สุด นั่นแหละ มันจะมีไม่กี่แบบ มีไม่กี่แบบนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องรู้ ถูกไหม โอ้ถ้าไม่รู้ ถ้าไม่รู้ จุดออกนี่ตายเลยนะ เข้าได้เยี่ยมยอดแต่ว่า ออกไม่เป็นนี่ก็ ก็ซวยเหมือนกันนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณชอบไล่ราคา ถูกไหม ถ้าคุณชอบไล่ราคา เฮ้ย เปิดโดดแบบนี้ ไล่อะไรเงี้ย คุณต้องมีจุดที่คุณออกด้วย นะครับ ต้องมีจุดที่เรา จะออกด้วย ไม่ใช่ว่าเออเออเอาซื้อเข้าไปก่อน อยากได้จังหวะนั้นหน้ามืดตามัว <laughs> ขอไปก่อนเว้ย ขอไปก่อน ราคาแล้วองค์ราคาออกอะไรไม่รู้เรื่อง เอาเอาไว้ก่อน เห็น เห็นว่ามันดี นะครับ แล้วก็เราเคยซื้อแล้วมันได้กำไร แบบเนี้ย โคตรอันตรายเลยนะ ไอ้หุ้นที่เคยซื้อแล้วได้กำไรเนี่ย โอ้ ตอนที่มันวิ่งด้วยนะ ซื้อปุ๊บ แป๊บๆ ได้กำไร ขาย ซื้อไหม เพราะว่าเจ็บใจ โอ้โห ไม่น่าขายเลย มันไปต่อ ขายอีก ได้กำไร ไปต่ออีก ซื้ออีก ขาย ได้กำไร ไปต่ออีก ซื้ออีก เนี่ยแหละ จังหวะที่คุณคิดซื้อซื้อขายขายครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เนี่ย ส่วนมากโดน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนี่ แหม น่าจะถือนานๆกว่านี้หน่อย ใช่ไหม น่าจะถือนานๆกว่านี้หน่อย เนี่ยครับ ไปละ ราคาไปแล้วเนี่ย ไป นี่ ไปละ ราคาไปละ ถือนานกว่านี้นี่แจ๋วเลยนะเนี่ย ประมาณนี้นะ เออ นะครับ เห็นไหม แดงๆมาละ ถ้าเข้าใจดีหน่อยนะครับ เขาก็จะทำตัวไซด์เวย์ ก่อนที่จะให้เราออก เห็นไหม ก่อนที่จะให้เราออก แต่ว่าถ้าใจร้ายก็ตบเลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เหมือนตอนนี้เนี่ย ทำตัวไซด์เวย์ก่อนนะ ทำตัวไซด์เวย์เนี่ยเห็นไหม แล้วก็หลุด พอหลุดกรอบ อ่า อันนี้ เป็นอันที่สามนะครับ พอเขาขึ้นมาแรงๆ ถูกไหม ขึ้นมาแรงๆ ปื๊ดแบบนี้ นะครับ เขาจะทำตัวไซด์เวย์ ให้เราเห็นกรอบ นะครับ ถ้ามันหลุดกรอบปึ้ง เราก็ขายแบบเนี้ย นะครับ แบบเนี้ยได้ นะ อันนี้คือถ้าออกท่าที่สาม นะ ถ้าออกที่ท่าที่หนึ่งเห็นไหม ถ้าออกท่าที่หนึ่งคือ เนี่ย มัน เขียวมาแบบนี้ แล้วมันเปลี่ยนเป็นแดงมา แบบเนี้ย เต็มแท่งแบบเนี้ยออกถ้าออกท่าที่หนึ่งนะ ถ้าออกท่าที่สองคือ มันเขียว เขียวแบบเขียวใหญ่เลยอะเขียวแบบนี้ แล้ว เป็นแดงแล้วกลับหัวลงมาแบบเนี้ยออกเลยนะครับ อันนี้พูดถึงในกรณีที่มันเป็น candle นะ นะครับ แล้วอย่างที่สามคือ แบบช่วงนี้แบบช่วงนี้เห็นไหม แบบช่วงนี้คือ สมมติ มัน เขียว เขียว เขียวมาแล้วมันจะสลับแดง แล้วมันจะสลับแดงแล้วมันเป็นไซด์เวย์เราก็ออกถูกป่ะ แบบเนี้ยนะครับเห็นไหม ตอนที่เขาขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเขาใจดีหน่อย ถ้าเขาใจดีหน่อย เขาจะสลับเป็นสีแดง จะสลับเป็นสีแดง เขียวแดงเขียวแดงเขียวเป็น sideway ทำตัว sideway แล้วก็หลุดกรอบ ถ้าหลุดเราก็ขายแบบนี้นะครับ มันก็ เนี่ยมันก็มีท่าให้ออกนะครับมันก็มีท่าให้ออก นะ มีท่าให้เราออกเยอะเลย นะครับ นั่นแหละ ปัญหาของคนไล่ราคา นะ คุณต้องมีจุดยึดเหนี่ยว นะครับอันดับแรกเลยนะวิธีการแก้นะ ต้องมีจุดจุดยึดเหนี่ยวว่า คุณซื้อด้วยอะไร และออกด้วยอะไร นะครับ ซื้อด้วยอะไรออกด้วยอะไร อย่างที่สองคือ มี ความรู้ด้านการ กลับตัวของแท่งราคาที่มันเจอบ่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างให้ดู เห็นไหม เนี่ย ขึ้นมาใหญ่ๆเนี่ยต้องซื้อแล้วอ่า ซื้อแล้วเนี่ยซื้อซื้อเห็นไหม โดนแบบเนี้ย โดนแบบนี้เนี่ยอ้าวเริ่มเริ่มลองดูก่อน ไปต่ออีก นี่ เห็นไหมซื้อไล่ซื้อครั้งที่สองเปิด gap แบบนี้ คนอยากซื้อเยอะเกิน อยากซื้อเยอะเกิน ถือไปสักพักได้กำไร ถือไปสักพักได้กำไร อ้าวเฮ้ย มันแดงแล้ว ออกก่อน แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาเขียวซื้อไหม โอ้โห ไม่น่าขายเลย อ้าว แดง เอาไงดีวะ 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 ถือไว้ก่อน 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 เฮ้ย เห็นไหม ได้กำไร พอได้กำไรเสร็จปุ๊บ ได้กำไร เฮ้ย แดง แดงออกก่อน อ้าว เฮ้ย มันเขียวไหม ซื้อไหม เห็นปะแดง เฮ้ย เอาไงดีวะ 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 เออ เอาไงดีวะ แดง นี้ ออก ต้องออกละ แดงใหญ่ขนาดนี้ต้องออก แบบนี้นะครับ มันจะมีสัญญาณเตือนเรา ต้องออกใช่ไหม เห็นปะครับ อย่างที่สาม ผมให้ตัวนี้ Parabolic เอส เอ อาร์ เนี่ย เห็นไหม Parabolic เอส เอ อาร์ นะ ไปแก้นะครับ คือถ้ามัน เอส เอ อาร์ อยู่ข้างล่างแบบนี้นะ เราจะถือได้นาน แบบในรอบเนี้ย เห็นไหม เราจะไม่ได้ออกตรงนี้ ไม่ได้ออกตรงนี้ ไม่ได้ออกตรงนี้ ถูกไหมครับ แต่วันที่มันตัด เอส เอ อาร์ ออกมาเนี่ย วันที่มันตัด เอส เอ อาร์ เราค่อยออกนะครับ เห็นปะ วิธีการแก้ไขอันที่สี่นะ หลังจากจำ pattern ไปสามอันแล้วใช่ไหม อันที่หนึ่ง อันที่สอง แล้วก็มันทำตัว sideway ตีกรอบ sideway หลุด sideway ออก อันที่ห้าคือ ใส่ indicator ที่ชื่อว่า Parabolic เอส เอ อาร์ เข้าไปนะครับ ถ้ามันวิ่งเนี่ยปื๊ด ถ้ามันวิ่งปื๊ดแล้ว เอส เอ อาร์ เนี่ยอยู่ข้างล่าง เราก็ถือถือถือไว้เลย วันที่มันตัด เอส เอ อาร์ นะครับ ตัด เอส เอ อาร์ แล้ว เอส เอ อาร์ ไปอยู่ข้างบนเหมือน เหมือนช่วงนี้เห็นไหม อยู่ข้างล่างมาตลอด แล้วมันมาอยู่ข้างบนเนี่ย ออกนะครับ ออก เห็นปะ เราก็จะได้เป็นรอบๆนะครับ เห็นไหม เริ่ม sideway พอขึ้นมานานก็ sideway หลุด เอส เอ อาร์ ก็ไม่เทรด เห็นไหม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ เราก็หาจุดที่อ้างอิงในการ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ซานี่คือผมยกตัวอย่างว่า จุดอ้างอิงให้เราออก ถูกไหมครับ จุดอ้างอิงให้เราออก หรือ คุณจะใช้ indicator ตัวอื่นก็ได้ แล้วแต่ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหม อันนี้คุณได้ซื้อตั้งแต่ช่วงบาทกว่าๆใช่ไหมแล้วมาไล่ราคาขึ้นมาหกบาทละ ใช่ไหมครับ มันก็จะมีให้ซื้อให้ขายเป็นรอบๆรอบๆนะครับ นี่แหละ เพราะฉะนั้น คุณต้องดูด้วยนะว่าเฮ้ย ถ้าจะซื้อขายหุ้นตัวไหนต้องดูว่าเออทำไมมันขึ้น งบมันดีจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับ งบมันดีเวอร์จนถึงขั้นที่มันขึ้น รุนแรงขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ย เนาะ แล้วก็ค่อยๆฝึกครับค่อยๆฝึกไล่ราคาแบบถ้าไล่ราคาปุ๊บเนี่ย จำ pattern หรือใส่ซาเข้าไป มันส่งสัญญาณขาย ก็ขาย นะ อืม นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างไปเรื่อยๆดูตัวอย่างไปเรื่อยๆเนี่ยแบบนี้เห็นไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือมันเป็น เป็นเทรนด์ มันเป็นเทรนด์แล้วมันก็จะเป็น sideway ถูกป่ะ เนี่ยมันเป็นเทรนด์มาปุ๊บ มันก็จะเป็น sideway ในกรอบเห็นไหม คุณก็มีหน้าที่ รอนะครับเห็นไหม เป็น sideway เป็นเทรนด์เห็นไหม ช่วงนี้เป็นเทรนด์ขึ้นมา คุณก็รอครับ พอมันเป็นเทรนด์สังเกต เราก็เป็น sideway มันจะสลับกันแบบนี้เป็น trend เป็น sideway เป็น trend เป็น sideway ก็รอ ถ้าคุณชอบเขานะก็รอรอก่อน รอให้มันทะลุ sideway ค่อยตามอะไรเงี้ย เริ่มดีดเริ่มดีด เริ่มดีด คุณก็เฝ้าจับตา ก็ขีดไว้ แบบนี้นะ ขีดไว้ว่าเอ้ยทะลุทะลุ sideway ตามนะ ทะลุ sideway จะตามนะ ทะลุขึ้นนะไม่ใช่ทะลุลงนะครับเออเราอย่าไปเทรดหุ้นที่มันเป็น sideway แล้วร่วงลงนะ ใช่ปะเพราะว่า หุ้นที่เป็นขาขึ้นน่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม คุณอย่าไปซื้อที่แบบ มันทะลุลงนะ ทะลุลงก็คือขาลงไงถูกไหม อ่าเราก็ตีกรอบไว้ ตีกรอบตัวนี้ไว้ ทะลุเมื่อไหร่ตาม ถูกไหม ทะลุเมื่อไหร่ตาม แบบนี้ครับเราก็หาจุดว่าเออ เราจะตามเพราะอะไร เราจะตามเพราะอะไรเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะซื้อเราจะตามเพราะอะไร เราก็จะไม่ติดปัญหาเรื่องไล่ราคา พอเราได้หุ้นแล้ว ได้หุ้นแล้วเราก็รู้แพทเทิร์นการกลับตัวจากขึ้นเป็นลง มันเป็นยังไง จากขึ้นเป็นลงมันเป็นยังไง นะ มี indicator ช่วยจับว่าถ้ามันหลุดตัวนี้ เราต้องขายแล้วนะ เนี่ย คุณก็จะรอด คุณก็จะรอดตอนที่มันไล่ราคา ถูกป่ะ คุณก็จะรอดตอนที่มันไล่ราคา นะครับ เนี่ย ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้ เราก็ตีใหม่ ตีกรอบ sideway ใหม่ ตีกรอบ sideway ใหม่ มันทำ sideway ล่างแล้ว ก็ตีใหม่ เราก็รอครับ รอ รอไปเรื่อยๆ มารอว่ามันจะเบรกตอนไหนนะครับ ถ้ามันเทรดตอน sideway เนี่ย อย่าไปเทรดนะ เห็นไหม ถ้าเป็น sideway เนี่ย มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ไม่ได้อะไรนะ เห็นปะ เคลื่อนที่อยู่ในกรอบเล็กๆแบบเนี้ยนะ ไม่ได้อะไร รอครับ มีหน้าที่แบบ ถ้าคุณชอบตัวนั้นจริงๆ คุณก็รอตอนที่มันเป็น sideway เราอย่าไปเก็บนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะดันขึ้นตอนไหน ถูกป่ะ เนี่ย อันนี้ใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าจะดัน ถูกป่ะ กว่าจะดันหุ้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นช่วงที่มันเป็น sideway กำไรก็กำไรน้อย กำไรก็กำไรน้อยนะครับ ถือก็ต้องถือนานอีก ถูกไหม ถือก็ต้องถือนาน อ่ะ ถ้าหลุดแบบนี้ก็เลิกสนใจ เห็นปะ พอมันหลุดแล้ว เราก็เลิกสนใจ เออ นะครับ เห็นไหม ประมาณเนี้ยนะครับ โอเค สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบไล่ราคานะ หุ้นนะครับ คือ หนึ่ง เราต้องไปดูก่อนว่าหุ้นตัวนั้นน่ะ มันมีกำไรหรือเปล่า กำไรที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าที่ว่าเฮ้ย มันอยู่อย่างเช่นมันขึ้นมาเป็นเป็นเด้งหรือสองเด้งอะไรเงี้ย แล้วอะนะ คุณไปดูก่อนว่าเฮ้ยมันมันมันมีกำไรขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่ คุณต้องเฝ้าระวังแล้ว นะ นะครับ อย่างที่สองคือ เราต้องรู้ว่าเรา มีอะไรเป็นจุดอ้างอิงในการเข้าซื้อขาย นะครับ อืม มีอะไรในการอ้างอิงเข้าซื้อขาย นะ คุณอาจจะใช้ แท่งราคา บอกในการซื้อขาย pattern บอกในการซื้อขายใช้ indicator ว่าเฮ้ยตัวนี้มันซื้อ ได้นะ เราต้องรู้ก่อน ใช่ไหมครับ แต่หุ้นที่มันขึ้นเนี่ย ส่วนมากราคาเนี่ย มันวิ่งขึ้นอยู่แล้ว มันวิ่งขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณรู้อย่างที่สามคือ ถ้ามันเป็นการกลับตัวจากขึ้นเป็นลงเนี่ยทำไง ผมก็ได้ยกตัวอย่างให้ดูละสอง สามอย่างใช่ไหม แท่งราคา จาก เขียวใหญ่ๆแบบนี้ปุ๊บแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดง ใหญ่ๆแบบนี้ เฝ้าระวังอันนี้เจอบ่อย หรืออีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเขียว เขียวเขียวแบบนี้นะ แล้ว มันขึ้นไปปล่อยเกาะแบบเนี้ย เป็นแดงใหญ่ๆแบบเนี้ยอันนี้เฝ้าระวัง อย่างที่สามคือ มันไม่ค่อยใจร้ายมาก ไม่ค่อยใจร้ายมากคือ เขียวเขียว เขียวมาแล้วทำตัวไซด์เวย์แบบนี้ คุณก็ตีกรอบว่า มัน กรอบ ไซด์เวย์เนี่ยมันอยู่ช่วงไหนถ้ามันหลุดก็ขายออกนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เจอบ่อยๆนะครับเจอบ่อยๆ หรือถ้าไม่อยาก จำ pattern คุณก็ ใส่ indicator ที่ชื่อว่า Parabolic เอส เอ อาร์ เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บ อ่าถ้ามันหลุดถ้ามันหลุด เอส เอ อาร์ เราก็ขาย เห็นไหมหลุด เอส เอ อาร์ แบบนี้เห็นไหม เหมือนช่วงนี้ช่วงนี้เราไม่ได้ขายเนี่ยไม่ได้ขายไม่ได้ขายถ้ามันหลุด เอส เอ อาร์ เนี่ยหลุด เอส เอ อาร์ ปุ๊บเราก็ขายออกนะครับแบบนี้ นะแบบนี้นะครับ เป็นไงครับ ลองเอาไป ฝึกดูนะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆ คือถ้า ถ้ามันได้เนี่ย ถ้ามันได้เนี่ย คุณต้องถือให้เป็นด้วยนะครับ คุณต้องถือให้เป็นด้วย แบบนี้เห็นไหม เราก็อ้างอิงว่าถ้าไม่หลุดซาก็ไม่ออก เห็นไหม ไม่หลุดซาไม่ออกนะ ไม่หลุดซาไม่ออก ถือไป ถือไป เนี่ย ไม่หลุดซาไม่ออก ใช่ไหม ไม่หลุดซาไม่ออก ถือ ถือไปเรื่อย โดดไป โดดไปช่างมัน โดดไปช่างมัน ไม่หลุดซาไม่ออก ไม่หลุดซาไม่ออก เนี่ย เป็น pattern แบบนี้ เออ ไม่เป็นไร ไม่หลุดซาไม่ออก หลุดซาไหม หลุดแล้วออก เห็นไหมครับ ออกละ เห็นไหม คุณก็จะรอดนะครับ คุณก็จะรอด คุณก็จะรอดนะครับ อ่ะ นี่ไง นี่คือตัวอย่างกราฟของซิก้านะครับ ของซิก้าเนาะ ลองเอาไปทำดูครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็ผมก็จะมานำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้ ให้เพื่อนๆอีกบ่อยๆนะ วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ